การเลิกสูบบุหรี่ เหตุผลที่เลือกนะคะ คือทุกๆวันนี้รอบตัวเราจะเห็นกลุ่มคนสูบบุหรี่จำนวนมาก ไม่ว่าจะวัยเด็กหรือวัยผู้ใหญ่ การสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกาย และถ้าสูบไปในระยะยาวก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ หลายๆงานวิจัยนะคะ ก็จะกล่าวถึงโทษของบุหรี่เป็นส่วนใหญ่ และก็พูดถึงสารประกอบในบุหรี่ว่ามีอะไรบ้าง เช่นนิโคติน ทาร์ เป็นต้นนะคะ การสูบบุหรี่ก็จะทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดจังหวะ ถุงลมโป่งพอง มีอาการไอค่ะ ดังนั้นพวกเราจึงจะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา เพราะว่าพวกเราเห็นคนรอบข้างของเราเกิดปัญหาจากการสูบบุหรี่เป็นจำนวนมาก พวกเราอยากให้คนที่ได้ดูตระหนักถึงโทษของบุหรี่ที่จะส่งผลต่อร่างกายในอนาคต และคิดถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้างให้มากขึ้นค่ะ การออกแบบนะคะ เราจะทำรายงานและแบบนำเสนอโดยการคลิปเสียง และมีภาพประกอบโดยเนื้อหาในเล่มรายงานและคลิปวิดีโอจะประกอบทั้งข้อมูลถ้าทำไมเราถึงติดบุหรี่ ทำไมถึงเลือกที่จะสูบบุหรี่ และข้อเสียของการสูบบุหรี่ค่ะ สาเหตุที่คนมักสูบบุหรี่กันนะคะ หนึ่ง การสูบบุหรี่ทำให้รู้สึกดี สารนิโคตินจะช่วยให้คุณรู้สึกตื่นตัวมากขึ้น และอาจรู้สึกว่าร่างกายมีปฏิกิริยาการตอบสนองเร็วขึ้น สอง บุหรี่ช่วยในการผ่อนคลายเมื่อเผชิญความเครียดค่ะ คือสามารถช่วยลดความวิตกกังวลและทำให้ผ่อนคลายได้จริง สาม บุหรี่ช่วยในการเข้าสังคมค่ะ คือคนส่วนใหญ่ก็จะสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ แล้วก็คิดว่าเออถ้ากลุ่มเพื่อนเราสูบบุหรี่ เราสูบบ้างก็เป็นการเข้าสังคมได้ดี แต่ที่จริงแล้ว เราอาจจะเปลี่ยนการเข้าสังคมเป็นการดื่มกาแฟหรือการนั่งเล่นเกมต่างๆได้ค่ะ สี่ บุหรี่ช่วยทำบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งคุณอาจใช้การสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ช่วยดึงคุณออกมาจากสถานการณ์ที่คุณไม่ชอบ เพราะว่าคุณจะออกมาสูบบุหรี่ที่ต้องทำด้วยมือของคุณเอง เพื่อลดความเบื่อหน่ายในการทำงานที่ซ้ำซากหรือยุ่งยาก แต่ในการบรรเทาความเบื่อหน่ายนั้น และความวิตกกังวล ยังคงมีวิธีการอื่นๆมากมาย เช่น การใช้ลูกบอลหรือลูกเทนนิสบีบคลายเครียด ปรับเปลี่ยนวิธีคิด หรือหยุดพักจากงานด้วยการดื่มชาสักถ้วย หรือออกไปเดินเล่นสักพักค่ะ สารที่ทำให้ติดบุหรี่ บุหรี่มีนิโคตินเป็นสารประกอบที่ทำให้เกิดการเสพติดและอยากสูบแม้ว่าคุณต้องการที่จะหยุดสูบ จะยิ่งเสริมสภาวะการเสพติด การหยุดสูบบุหรี่จึงทำให้เกิดอาการขาดนิโคติน ซึ่งจะมีผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ เมื่อคุณสูบบุหรี่ นิโคตินจะดูดซึมผ่านเยื่อบุของปอดเข้าสู่กระแสเลือดและกระจายไปทั่วร่างกาย นอกจากนี้นิโคตินยังสามารถเข้าสู่กระแสเลือดผ่านทางอื่นได้ เช่น ผ่านทางจมูก ผ่านทางผิวหนังค่ะ อาการต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อหยุดสูบบุหรี่ นับเป็นช่วงเวลาแห่งการวัดใจว่าจะสามารถผ่านด่านการเลิกสูบบุหรี่ไปได้หรือไม่ เพราะถ้าทนกับอาการต่างๆได้ การเลิกสูบบุหรี่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องกลับไปสูบเหมือนเดิมอีกหรอ อืม ก็ไม่ใช่เสมอไปนะ เพราะการเข้ารับการปรึกษากับแพทย์คือตัวช่วยที่สำคัญที่จะพาให้คุณผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพในกรณีที่ใจคุณไม่สามารถตัดขาดได้ด้วยตนเองค่ะ แนวทางการดูแลรักษา การเลิกสูบบุหรี่ ในกระบวนการมีบทบาทที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย แพทย์จะพิจารณาเลือกแนวทางการเลิกสูบบุหรี่ตามความเหมาะสมกับแต่ละบุคคลได้แก่ หนึ่ง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แพทย์จะซักถามประวัติ พูดคุยลงลึกในรายละเอียด เพื่อแก้ไขปัญหาที่จะนำไปสู่การเลิกสูบบุหรี่ได้ สอง การค้นหาสาเหตุของการสูบบุหรี่ อาทิเช่น ความเครียด แรงกดดันในชีวิต สาม วางแผนวิธีการจัดเก็บกับต้นตอของปัญหา อาทิเช่น การสูบบุหรี่เพราะเครียด จึงวางแผนหลักหนีความเครียด สี่ ร่วมกันค้นหาแรงกระตุ้นกำลังใจในการเลิกบุหรี่ อาทิ เพื่อสุขภาพตนเองและคนในครอบครัว หรือเพื่อลดค่าใช้จ่าย ห้า หาแนวทางเพื่อหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้สูบบุหรี่ อาทิ สูบบุหรี่มากในช่วงที่งานเร่ง เริ่มต้นในการเลิกบุหรี่ก็ควรวางแผนไม่รับงานมากเกินไป หรือบางคนจะสูบบุหรี่หรือเมื่อไปเที่ยวกลางคืน ดังนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงการเที่ยวกลางคืนเป็นต้น หก แนะนำแนวทางที่จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ เช่น การออกกำลังกาย เจ็ด กรณีที่เลิกได้แล้ว เตรียมพร้อมจะรับมือเพื่อป้องกันการกลับมาสูบใหม่ แปด การใช้นิโคตินทดแทน แพทย์จะพิจารณาให้นิโคตินทดแทน โดยปัจจุบันมีรูปแบบต่างๆ อาทิ หมากฝรั่งนิโคติน แผ่นแปะนิโคติน ซึ่งหลักการของนิโคตินทดแทนนั้นเพื่อช่วยระงับอาการขาดนิโคติน เพื่อไม่ให้ผู้ที่กำลังเลิกบุหรี่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเลิกบุหรี่ และแพทย์จะปรับลดขนาดลงเรื่อยๆ สำหรับรูปแบบนิโคตินทดแทนที่แต่ละคนจะได้รับนั้น แพทย์จะพิจารณาจากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต แล้วก็ผลการประเมินของการติดบุหรี่
ผลกระทบของการสูบบุหรี่ ผลกระทบของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพร่างกาย สารต่างๆ ซึ่งมีอยู่ในบุหรี่และในควันบุหรี่ที่กล่าวมาแล้ว เมื่อผู้สูบบุหรี่สูดเข้าสู่ร่างกายพร้อมๆกัน จะก่อให้เกิดพิษที่ทำอันตรายต่อร่างกาย ซึ่งผลกระทบต่อร่างกายทำให้เกิดอาการดังนี้ ผลกระทบระยะสั้น ประสาทสัมผัสของการรับรู้กลิ่นและรสจะทำหน้าที่ได้ลดลง แสบตา น้ำตาไหล ขนอ่อนที่ทำหน้าที่พัดโบกเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมภายในหลอดลมเป็นอัมพาต หรือทำงานได้ช้าลง ระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ในปอดและในกระแสเลือดเพิ่มสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้นและมีความดันโลหิตสูงขึ้น มีกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้น เกิดกลิ่นที่น่ารังเกียจตามร่างกายและเสื้อผ้า ลมหายใจมีกลิ่นเหม็นและมีกลิ่นปาก ผลกระทบระยะยาว โรคมะเร็งปอดและมะเร็งในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น กล่องเสียง ลำคอ หลอดอาหาร และกระเพาะปัสสาวะ โรคเส้นเลือดหัวใจตีบ และโรคหัวใจขาดเลือด มีความเสี่ยงต่อการเกิดอาการหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดส่วนอื่นๆตีบตัน และหลอดเลือดใหญ่ทรวงอก และช่องท้องโป่งพอง โรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง ทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมจากการอุดตันของเส้นเลือดขนาดเล็กที่ไปเลี้ยงประสาทที่เกี่ยวกับการควบคุมการแข็งตัวของอวัยวะเพศ เกิดอาการเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงแขนและขาตีบตัน อาจต้องตัดแขนหรือขาทิ้ง โรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆหลายชนิด ทำให้อัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจสูงขึ้นเป็นสองเท่า อัตราเสี่ยงของการเกิดโรคถุงลมโป่งพองสูงขึ้นเป็นหกเท่า และอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งปอดสูงขึ้นเป็นสิบเท่า การสูบบุหรี่ทำให้ผู้สูบอายุสั้นลง โดยเฉลี่ย ห้าถึงแปด ปี ผู้สูบบุหรี่ที่เริ่มสูบตั้งแต่วัยรุ่นและไม่หยุดสูบร้อยละห้าสิบจะเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ และครึ่งหนึ่งของจำนวนนี้จะเสียชีวิตในวัยกลางคนก่อนอายุ เจ็ดสิบ ปี โรคต่างๆที่เกิดจากการสูบบุหรี่แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ดังนี้ ผลกระทบของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพของคนข้างเคียง ผลกระทบระยะสั้น เกิดอาการระคายเคืองต่อจมูก ตา คอ ปวดศีรษะ ไอ คลื่นไส้ เกิดความรู้สึกไม่สบาย ทำให้มีอาการกำเริบมากขึ้นในผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคปอดเรื้อรังอื่นๆ โดยจะมีอาการหายใจติดขัด หรือถึงขั้นเหนื่อยหอบ ในผู้ได้รับควันบุหรี่ที่เป็นโรคหัวใจจะทำให้เกิดอาการเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอมากขึ้น เกิดอาการจุกเสียดหน้าอกได้ ผลกระทบของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพของคนข้างเคียง ผลกระทบระยะยาว ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเท การสูบบุหรี่ทุกๆ ยี่สิบ มวน จะทำให้ผู้ไม่สูบบุหรี่ต้องหายใจเอาควันบุหรี่เข้าไปเป็นปริมาณเท่ากับสูบบุหรี่หนึ่งมวน ผู้ไม่สูบบุหรี่ที่อยู่ในห้องทำงานที่มีควันบุหรี่ประมาณครึ่งชั่วโมง จะมีปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดเท่ากับคนที่สูบบุหรี่เองหนึ่งมวน ผู้ไม่สูบบุหรี่ที่ต้องอยู่ในห้องทำงาน หรือในสถานที่แออัดที่มีควันบุหรี่เป็นเวลานาน จะมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นจากคนทั่วไปเฉลี่ยร้อยละ สิบถึงสามสิบ ในหญิงมีครรภ์และทารก ทำให้เกิดความเสี่ยงที่ทารกแรกคลอดจะมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าปกติ ทารกที่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตระหว่างคลอด หรือเกิดความพิการแต่กำเนิดเพิ่มขึ้น และมีความเสี่ยงของอาการโรคไหลตายในเด็กสูงขึ้นเช่นเดียวกับที่มารดาสูบบุหรี่เอง ในเด็กเล็กทำให้เกิดความเจ็บป่วยด้วยโรคติดเชื้อของทางเดินหายใจ เช่น หลอดลมอักเสบและปอดบวม บ่อยกว่าเด็กทั่วไป และมีอัตราการเกิดโรคหืดเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้เกิดอาการติดเชื้อของหูส่วนกลางได้ง่าย และในระยะยาวเด็กที่ได้รับควันบุหรี่ พัฒนาการของปอดจะน้อยกว่า และพัฒนาการทางสมองจะช้ากว่าเด็กที่ไม่ได้รับควันบุหรี่ ในผู้ใหญ่ จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่า การได้รับควันบุหรี่ที่ผู้อื่นสูบ ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้ ผู้หญิงที่ได้รับควันบุหรี่วันละ สาม ชั่วโมงขึ้นไป จะมีอัตราต่อการเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งที่ลำคอมากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับควันบุหรี่ สาม เท่า และมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งในส่วนอื่น ๆ มากกว่าคนปกติ สอง เท่า ผู้ได้รับควันบุหรี่จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจขาดเลือดสูงกว่าคนทั่ว ๆ ไป ผู้หญิงที่สามีสูบบุหรี่มีความเสี่ยงจะมีอาการหัวใจขาดเลือดสูงกว่าผู้หญิงที่สามีไม่สูบบุหรี่ สามถึงสี่ เท่า และจะตายเร็วกว่าผู้หญิงที่สามีไม่สูบบุหรี่โดยเฉลี่ย สี่ ปี ผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระดับครอบครัวและประเทศ ความสูญเสียที่สามารถคำนวณได้ ค่าใช้จ่ายในการสูบบุหรี่ ผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำจะมีค่าใช้จ่ายประมาณวันละ สิบจุดแปด บาทต่อคน โดยผู้ชายมีรายจ่ายสูงกว่าผู้หญิงเกือบเท่าตัว คือประมาณ สิบเอ็ด บาท และผู้หญิงประมาณ หกจุดเจ็ด บาท ถึงแม้รายจ่ายต่อคนต่อวันจะไม่สูงมากนัก แต่ถ้าพิจารณาใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีผู้สูบบุหรี่เป็นประจำจำนวน สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย คน ดังนั้น ผู้สูบบุหรี่ทั้งหมดต้องเสียเงินเป็นค่าใช้จ่ายรวมกันถึง สี่หมื่นกว่าล้านบาทต่อปี
ค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ จากการวิเคราะห์ของธนาคารโลกเกี่ยวกับรายได้และความสูญเสียของการสูบบุหรี่ใน พ.ศ. สองห้าสามแปด พบว่า ในทุกๆ หนึ่งพัน ตันของยาสูบที่ผลิตออกมา จะทำรายได้หรือผลกำไรให้แก่ผู้ผลิต หกสิบห้า ล้านบาท แต่ทำให้มีผู้เสียชีวิต หกร้อยห้าสิบ คน และเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ขณะนี้ทั่วโลกผลิตยาสูบได้รวมกันปีละ เจ็ดล้านสามแสน ตัน จึงคิดเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจของโลกถึงปีละประมาณ ห้าล้านล้านบาท ธนาคารโลกได้สรุปว่า การลงทุนเรื่องการป้องกันไม่ให้ผู้คนติดบุหรี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในการลดค่าใช้จ่ายในด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บของประชาชน รองจากการฉีดวัคซีนให้แก่ทารกแรกเกิด จากความสูญเสียทางเศรษฐกิจเหล่านี้ ทำให้ปัจจุบันธนาคารโลกและธนาคารพัฒนาเอเชีย ได้งดการให้สินเชื่อแก่ประเทศที่ขอกู้ไปลงทุนเรื่องยาสูบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกส่งออกหรือกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ความสูญเสีย เวลาและแรงงานที่ญาติหรือครอบครัวต้องสูญเสียไปในการดูแลผู้ป่วยจากการสูบบุหรี่ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัว คือ ผู้นำครอบครัวป่วยหรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากการสูบบุหรี่ ในครอบครัวที่ยากจนอยู่แล้ว การซื้อบุหรี่เป็นการเบียดบังเงินที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่า ความสูญเสียทางเศรษฐกิจของท้องถิ่น จากการที่ต้องเสียเงินตราออกนอกประเทศให้แก่บริษัทบุหรี่ต่างประเทศ ความสูญเสียที่ไม่สามารถคำนวณได้ คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยจากการสูบบุหรี่ ความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยจากการสูบบุหรี่ คุณภาพชีวิตของครอบครัวผู้ป่วย ความรำคาญและความทุกข์ของผู้ที่ต้องรับควันบุหรี่ ข้อดีของการเลิกบุหรี่ หนึ่ง ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพียงหยุดสูบแค่ ยี่สิบ นาทีก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดภายในร่างกายทำงานได้ราบรื่นขึ้น สอง อัตราการเต้นของหัวใจเป็นไปอย่างปกติ หลังจากที่หยุดสูบบุหรี่ได้ประมาณ สอง ชั่วโมง จะสังเกตได้เลยว่าอัตราการเต้นของชีพจรและหัวใจเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้น สาม มีออกซิเจนในเลือดเพิ่มมากขึ้น หากคุณหยุดสูบบุหรี่เป็นเวลาอย่างน้อย แปด ชั่วโมง จะสามารถช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายได้มากขึ้น ทำให้ออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้น เพียงพอที่จะไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ทำให้ร่างกายทำงานได้ปกติ สี่ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ หลังจากที่คุณหยุดสูบบุหรี่ ระบบไหลเวียนเลือดภายในร่างกายทำงานได้คล่องตัวตามปกติแล้ว ระบบไหลเวียนเลือดก็เช่นเดียวกัน จะเลี้ยงเซลล์ต่างๆในอวัยวะได้ราบรื่นขึ้น รวมไปถึงหัวใจ ห้า เลิกสูบบุหรี่ สอง วัน ทำให้ไร้สารพิษตกค้างในร่างกายได้ เพียงคุณเลิกสูบบุหรี่ สอง วันเต็ม ปริมาณนิโคตินที่อยู่ในร่างกายย่อมถูกกำจัดออกไปได้อย่างหมดจด ทำให้ร่างกายไร้สารพิษตกค้างได้ หก หายใจได้เต็มปอดมากขึ้น คนที่สูบบุหรี่เป็นเวลานาน ระบบการหายใจมักไม่ค่อยปลอดโปร่งทั่วทั้งปอด แต่หลังจากที่คุณตัดสินใจเลิกบุหรี่ได้ประมาณ สาม วัน ร่างกายของคุณจะหายใจได้ปกติมากขึ้น บทสรุป จากการแนะนำที่กล่าวมาเราจะเห็นได้ว่า ข้อดีของการสูบบุหรี่มีน้อยมากเมื่อเทียบกับข้อเสียของมัน พวกเราอยากให้คุณคิดให้มากขึ้น ตระหนักถึงโทษของบุหรี่ให้มากขึ้น ซึ่งมันจะตามมาในอนาคตทั้งตัวคุณเองและคนรอบข้าง ถ้าหากคุณดูคลิปนี้แล้วยังตัดสินใจที่จะสูบบุหรี่ต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่คุณจะต้องยอมรับผลเสียของมันที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณและคนรอบข้างคุณให้ได้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบ ขอบคุณครับ